ก็คือเงินเดือนแรกที่ออกมานี่พี่น้อง เงิน 6,000 ก็ให้พ่อไป 5,000 เฮาเก็บไว้ใช้แค่ 1,000 เดียวพี่น้อง เก็บไว้ใช้เองอะแค่ 1,000 เดียว คิดเบิ่งเงิน 1,000 เดียว เฮาต้องใช้ให้กุ้มในเดือนหนึ่งอะพี่น้อง ก็คือประหยัดแฮง ประหยัดสุดๆ นะพี่น้อง ตอนนั้นเนาะ ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท 5 บาทก็อิ่มเด้พี่น้อง แต่กี้ค่าครองชีพก็สิถูกแหน่จักหน่อย ถึงเงินเดือนถูกก็จริงเนาะ เฮาก็สิกินข้าวเหนียว 5 บาท หมูไม้หนึ่ง แต่ละมื้อเด้พี่น้อง ก็คือหมูทอดไม้หนึ่ง ข้าวเหนียว 5 บาทเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและอยู่ต่างประเทศทุกๆ ท่านเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มาพบกับฟ้าใสคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยพี่น้องที่ฟ้าใสสิออกมาเว้าแบบนี้เนาะ ปกติก็เป็นคนบ่กล้าเว้าเด้ ก็เป็นคนขี้อายนะพี่น้อง เป็นคนที่เว้าบ่เก่ง ถ้าเว้าผิดเว้าถูกจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องความรู้สึกที่มาอยู่ในประเทศไทยครั้งแรกอะนะ ความรู้สึกครั้งแรกที่มาในประเทศไทยเนาะพี่น้อง ก็คือฟ้าใสเองนี่ เป็นคนตอนนั้นน่ะเรียนจบ ม.4 เนาะพี่น้อง เรียนจบ ม.4 แล้ว อยากหาเงินช่วยพ่อแม่อะนะพี่น้อง เพราะว่าครอบครัวก็ยากจนเนาะ ครอบครัวทุกข์เนาะพี่น้อง ก็เลยอยากช่วยพ่อแม่หาเงินสร้างบ้านอะนะ เพราะตอนนั้นยังบ่มีบ้านเด้ บ่มีเฮือนสิอยู่เลยพี่น้อง ตอนนั้นน่ะ ยังเป็นเฮือนไม้น้อยๆ อยู่เด้ ยังบ่มีเฮือนเลยเด้ตอนนั้น ก็เลยอยากช่วยพ่อแม่หาเงินสร้างบ้าน ตอนนั้นอีพ่อน่ะเพิ่นมาอยู่แล้ว เพิ่นก็สิมาเฮ็ดงานอยู่ไทย ตอนนั้นพ่อน่ะเพิ่นก็สิเที่ยวเมือเดือนละเทื่อ บางทีก็ 2 เดือนเทื่อหนึ่งเพิ่นเมือ เฮาก็เลยแบบว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วก็อยากช่วยพ่อแม่หาเงินเนาะพี่น้อง อยากแบ่งเบาภาระเพิ่น สิได้ช่วยเพิ่นแม่หาเงินสร้างบ้าน เพื่อเฮาสิได้มีบ้านคือเพิ่นน่ะนะ คือชาวบ้านเขาอะนะพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจมาไทยตอนนั้น มากับพ่อสองคนเนาะ กะตอนนั้นนั่งรถทัวร์มาเนาะพี่น้อง แบบเด็กน้อยบ่เคยเข้ากรุงนะ เด็กน้อยเนาะพี่น้อง เป็นคนที่บ่ค่อยได้ขึ้นรถเนาะพี่น้อง ก็เมารถทีนี้ โอ้ย เมารถ ฮากแตกฮากแตนสุดทางเลยพี่น้อง เพื่อสิมาฮอดประเทศไทยนะ โอ้ย ฮากเบิดสภาพเลยอะ ฮากเบิดคืนเลยน่ะ แน่นอน จนขมน่ะนะ มันบ่มีหยังสิฮากออกมาแล้วอะนะ บัดนี้พอมาฮอดประเทศไทยน่ะ เกือบตายพี่น้อง <laughs> ฮากหลายนะ แบบขออนุญาตนำเด้อ นี่ก็คือฮากอะนะพี่น้อง ก็เว้าบ่ค่อยสุภาพปานใดเนาะ มาฮอดกรุงเทพฯ ประมาณตี 2 ตอนนั้นกับอีพ่อ ก็ อู้ ลงรถครั้งแรกเนาะพี่น้อง ลงรถครั้งแรกแบบ อู้ ความรู้สึกแบบเด็กน้อยบ่เคยเห็นตัวเมืองอะนะพี่น้อง ก็คือแบบบ้านนอก บ้านนอกเฮาบ่เคยเข้าเมืองเนาะพี่น้อง ก็เห็นไฟแสงสี เห็นแบบตลาดนัดตลาดสดเป็นจั่งใดแบบว่า เพราะว่าลงตอนนั้นก็ลงในตลาดเนาะพี่น้อง เพราะว่าห้องพักอีพ่อเพิ่นก็สิอยู่แถวตลาดเนาะตอนนั้น เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานตลาดหมากไม้เนาะพี่น้อง เฮ็ดงานเข็นหมากไม้ เพิ่นเฮ็ดงานหนักเด้อีพ่อน่ะ นั่นแหละ ก็เลยย่างเข้ามาในตลาด เฮาก็เห็นแบบว่าคนก็หลาย ຕອນນັ້ນມາຮອດຕີ 2 ໃນຕະຫຼາດກໍຄົນຍັງເຕັມເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕີ 2 ນະ ຄົນຍັງເຕັມເລີຍນະ ຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເຮົາກໍຮູ້ ເຫັນແບບວ່າ ໂອ້ ແບບນີ້ປະເທດໄທເປັນຈັ່ງຊີ້ບໍນະພີ່ນ້ອງ. ຄວາມຮູ້ສຶກແບບຕື່ນເຕັ້ນແຮງອີ່ຫຼີເດ້ພີ່ນ້ອງ ແບບບໍ່ເຄີຍເຫັນຫັ້ນນະ. ຂະໜາດຕີ 2 ຄົນກໍຍັງຫຼາຍໆເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນຄົນເຕັມຕະຫຼາດເລີຍ. ຜົນລະໝາກລາກໄມ້ກະ ຂອງຂາຍກໍຫຼາຍເນາະ ເຮົາບໍ່ເຄີຍເຫັນ ເຮົາກໍຕື່ນເຕັ້ນ ຕື່ນຕາຕື່ນໃຈເນາະພີ່ນ້ອງ. ພໍບາດນີ້ມື້ອື່ນເຊົ້າມາເນາະພີ່ນ້ອງ ກະຄືບໍ່ໄດ້ຢູ່ເດ້ ກໍຄືຕ້ອງໄປຫາງານເລີຍ ເພາະວ່າເຮົານີ້ຟ້າວຫາງານເນາະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າເຮົາມາກໍຊິບໍ່ມານອນກິນເຂົ້າຢ່າງດຽວ ມັນກໍເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍຟ້າວໄປຫາງານ ເອື້ອຍກໍພາໄປສະໝັກງານເນາະ. ຕື່ນມາຕອນເຊົ້າ ລົງອາບນ້ຳແລ້ວກໍລົງໄປແບບ <coughs> ຊິຍ່າງໄປສະໝັກງານເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຮູ້ສຶກວ່າຕົວເອງນີ້ດຳໆ ພີ່ນ້ອງ ມາຈາກບ້ານນອກຄັ້ງແລກເນາະ ກໍຄືເດັກນ້ອຍບ້ານນອກເນາະ ດຳມອມແມມອະພີ່ນ້ອງ. ກໍຕາມສະໄຕເດັກນ້ອຍບ້ານນອກນະເນາະພີ່ນ້ອງ ດຳໆເນາະ ກໍອາຍຄົນນະພີ່ນ້ອງ ກໍຮູ້ສຶກແບບອາຍ ຢ້ານ ຢ້ານໄປເບິດເລີຍ ຢ້ານໄປບໍ່ຖືກ ຢ້ານເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ບໍ່ຖືກນະພີ່ນ້ອງ ຈັ່ງຊີ້ນະ. ຢ້ານໄປເບິດ ຢ້ານວ່າເພິ່ນຊິຮັບເຮົາບໍ່ໄປສະໝັກງານຫັ້ນນະ. ຕອນນັ້ນກໍໂຕນ້ອຍໆນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕນ້ອຍໆດຳໆ <laughs> ເວົ້າແລ້ວກໍຢາກຫົວ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ກໍໄປສະໝັກງານກັບເອື້ອຍ ເອື້ອຍພາໄປເດ້ບາດນີ້ ເອື້ອຍພາໄປສະໝັກງານ. ຕອນນັ້ນກະໄປສະໝັກງານຮ້ານແລກ ເອື້ອຍເພິ່ນກໍພໍຮູ້ຈັກແບບວ່າຮ້ານນີ້ ຮ້ານໃກ້ໆ ແບບວ່າເຂົາຮັບສະໝັກພະນັກງານຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ເຂົາຂາດແຄນລູກນ້ອງ ຂາດແຄນຄົນງານຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍເລີຍໄດ້ເຂົ້າໄປສະໝັກເນາະ. ເພິ່ນກໍເຫັນແລກໆ ໂອ້ ເພິ່ນວ່າໂຕນ້ອຍໆນີ້ຊິເຮັດຫຍັງໄດ້ຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຮົາກໍຕອບຄຳແລກເລີຍພີ່ນ້ອງ ຕອບມາແບບວ່າ ອຸ້ຍ ໜູທຳໄດ້ທຸກຢ່າງ ເຮົາວ່າຊັ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ເຮົາຕອບສັ້ນໆວ່າ ທຳໄດ້ທຸກຢ່າງຄ່ະ ວ່າຊັ້ນ. ລາວກໍເລີຍຕົກໃຈເນາະ ເຈົ້າຂອງຮ້ານວ່າ ໂອ້ ເຈົ້າຂອງຮ້ານວ່າ ຈິງຫຼືເປົ່າ ຕົວແຄ່ນີ້ເອງ ວ່າຊັ້ນ. ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າເນາະ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າ ມີປະສົບການອີ່ຫຍັງມາບໍ່ ເພິ່ນກໍຖາມເຮົາວ່າ ມີປະສົບການທຳງານບໍ່ຫັ້ນນະ ເຄີຍເຮັດຫຍັງມາບໍ່ ເຄີຍຂາຍຂອງ ເຄີຍເຮັດຫຍັງບໍ່ ຈັ່ງຊີ້. ເຮົາກໍເລີຍບອກວ່າ ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍມີປະສົບການ ເພາະວ່າ ແຕ່ວ່າເຮົາສາມາດເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງເດ້ ເຮົາກໍເລີຍບອກເພິ່ນຈັ່ງຊີ້ວ່າ ເຮົາສາມາດຮຽນໄດ້ແປັບດຽວ ດຽວເຮົາກໍເປັນ ເຮົາກໍເລີຍບອກເພິ່ນຈັ່ງຊີ້ ເພາະເຮົາກໍຢາກໄດ້ງານເນາະຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງ. ເຮົາກໍເລີຍບອກເພິ່ນວ່າ ເຮົາກໍຊິພະຍາຍາມຕັ້ງໃຈເຮັດງານ ຝຶກຝົນ ແລະ ຈຳໃຫ້ໄດ້ໄວໆ ຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍບອກເພິ່ນໄປວ່າ <coughs> ໃຫ້ເຮັດຫຍັງກໍໄດ້ ທີ່ແບບວ່າງານໜັກງານເບົາ ຄືເຮົາບໍ່ກ່ຽງເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍບອກເພິ່ນໄປ. ເພາະວ່າຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ກໍເຮັດງານໜັກຢູ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢູ່ລາວນີ້ ກ່ອນເຮົາຊິມາກຸງເທບນີ້ ເຮົາກໍເຮັດງານໜັກ ເປັນຄອບຄົວ ເປັນຄົນທີ່ເຮັດທຸກແຮງ ເປັນຄົນທີ່ເຮັດວຽກໜັກຢູ່ແລ້ວນະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍບໍ່ເຄີຍຢ້ານເລີຍວ່າງານຊິໜັກຫຼືເບົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍເຮັດ ກໍຕອບເພິ່ນໄປເລີຍວ່າງານໜັກງານເບົາຄືເຮັດໄດ້ເບິດຫັ້ນນະ. ຄວາມຮູ້ກໍດຽວເຮົາຄ່ອຍຮຽນຮູ້ໄປ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍມີປະສົບການເນາະ. ເພິ່ນກໍເລີຍຮັບພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຮັບເດ້ ຮ້ານແລກນີ້ເພິ່ນກໍຮັບເຮົາເຮັດງານເລີຍ. ເພິ່ນກໍເລີຍບອກວ່າ ໂອ້ ຖ້າຈັ່ງຊັ້ນດຽວມື້ອື່ນມາເຮັດງານເລີຍ ມາເລີ່ມງານໄດ້ເລີຍ ເພິ່ນວ່າ ມາຝຶກງານໄດ້ເລີຍ. ເຮົາກໍເລີຍດີໃຈແຮງໃນຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ໄດ້ງານ ເພາະວ່າເດັກນ້ອຍເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຮັດງານ ແລ້ວກະມາກຸງເທບແລກໆ ເຮົາໄດ້ງານ ເຮົາກໍດີໃຈທີ່ເຮົາຊິໄດ້ມີເງິນ ແລ້ວກໍຊ່ອຍພໍ່ແມ່ໄດ້ນະພີ່ນ້ອງ ຊ່ວຍເຫຼືອພໍ່ແມ່ໄດ້. ເຮົາກໍ ພໍທີນີ້ມື້ອື່ນມາເນາະພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນມາເຮົາກໍ ເອື້ອຍກໍພາມາເດ້ ເພາະເຮົາຈຳທາງບໍ່ໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຕອນນັ້ນມາກຸງເທບແລກໆນີ້ຍັງຈຳທາງບໍ່ໄດ້ເລີຍ ວ່າຊິຍ່າງໄປທາງໃດ ວ່າຮ້ານເພິ່ນຢູ່ຕົງໃດ ຈຳທາງບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ແບບປູໆປາໆນະ ກະຊິເງີໆງາກໆແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄວາມຮູ້ສຶກແບບເດັກນ້ອຍບ້ານນອກເນາະ ກໍຄືບ້ານນອກ ບ້ານນອກນະພີ່ນ້ອງ ບອກໄດ້ເລີຍວ່າບ້ານນອກແຮງຫັ້ນນະ. ກໍເລີຍທີນີ້ກະເອື້ອຍເພິ່ນກໍພາໄປ ພາໄປຢູ່ຮ້ານນັ້ນແຫຼະ ພາໄປຕອນເຊົ້າ ພາໄປເຂົ້າງານ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກອີ່ຫຍັງດອກຕອນນັ້ນ ເພິ່ນກໍເລີຍສອນງານເຮົາເນາະ ວ່າອັນນີ້ນະລາຄາສົ່ງ ລາຄາສົ່ງເທົ່ານີ້ເທົ່ານີ້ ລາຄາປີກເທົ່ານີ້ເທົ່ານີ້. ຕອນນັ້ນເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເດ້ພີ່ນ້ອງວ່າອີ່ຫຍັງຄືລາຄາສົ່ງ ຄືຄົນບໍ່ເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຄົນບໍ່ເຄີຍເຮັດງານແບບນີ້ເນາະ ຄົນຢູ່ແຕ່ບ້ານນອກ ແລ້ວກໍງົງວ່າອີ່ຫຍັງຄືລາຄາສົ່ງ ເຮົາກໍຄິດວ່າສົ່ງນີ້ ເຮົາກໍຄິດວ່າໂສ້ງໃສ່ນະພີ່ນ້ອງ ຄິດວ່າກາງເກງນະນະ ຄັນເປັນພາສາໄທກໍຄິດວ່າກາງເກງເນາະ ບ້ານນອກເຂົາເອີ້ນວ່າ ພາສາລາວຫຼືອີສານເຂົາເອີ້ນວ່າໂສ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຄິດວ່າໂສ້ງ ໂສ້ງ ຄືຄິດວ່າໂສ້ງໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເພິ່ນກໍວ່າປີກ ປີກນີ້ກໍເທົ່ານີ້ເທົ່ານີ້ ປີກນີ້ກໍຂາຍແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍງົງວ່າອີ່ຫຍັງຄືປີກເນາະ ຄິດເບິ່ງຄວາມທີ່ເຮົາບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຍັງເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ຕອນນັ້ນ ປີກ ເຮົາກໍຄິດວ່າປີກນົກ ປີກໄກ່ ປີກອີ່ຫຍັງ <laughs> ຈັ່ງຊີ້ນະ ເຮົາກໍຄິດວ່າປີກອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ຄືບໍ່ຮູ້ເລີຍເນາະ ເງີກແຮງອີ່ຫຼີນະ ກໍເລີຍແບບ ກໍປູໆປາໆໄປຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ຮູ້ດອກ ກໍເລີຍເບິ່ງເພິ່ນເຮັດເນາະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກໍຊ່ອຍເພິ່ນເຮັດເດ້ພີ່ນ້ອງ ຍັດຂອງ ແພັກຂອງ ຍົກຂອງຫຼາຍກວ່າ ສ່ວນມາກເຮົາເຮັດຫຍັງບໍ່ເປັນ ຂາຍຫຍັງບໍ່ເປັນ ເຮົາກໍຊິຍົກຂອງເນາະ ຕອນນັ້ນພີ່ນ້ອງ ຍົກຂອງ ແບກຂອງຈັ່ງຊີ້ນະ ຊ່ອຍເພິ່ນຍົກຂອງ ແລ້ວກໍບັດນີ້ພໍຢູ່ໄດ້ 2 ມື້ເດ້ພີ່ນ້ອງ 2 ມື້ 3 ມື້ນີ້ຮູ້ແລ້ວ ບັດນີ້ 2 ມື້ 3 ມື້ມານີ້ເຮົາກໍຮູ້ແລ້ວວ່າ ອໍ ອີ່ຫຍັງຄືລາຄາສົ່ງ ສົ່ງນີ້ກໍຄືແບບຊື້ສາມໂຕນີ້ຄືລາຄາສົ່ງ ແລ້ວກໍໂຕດຽວນີ້ຄືເພິ່ນເອີ້ນວ່າລາຄາປີກ ໂອ້ ເຮົາກໍເລີຍຮູ້ ປະມານອາທິດໜຶ່ງ ບັດນີ້ກໍຄືເປັນເລີຍເດ້ ບັດນີ້ອາທິດໜຶ່ງກໍຄືເປັນເບິດຫຼາຍຢ່າງ. ງານຫຼັກໆຂອງເຮົາກໍຄືທີ່ເພິ່ນໃຫ້ເຮັດກໍຄືຍົກຂອງ ຍົກຂອງ ແພັກຂອງ ເພາະວ່າເພິ່ນຕ້ອງເກັບເດ້ ເກັບຂຶ້ນເກັບລົງແຕ່ລະມື້ເນາະ ກໍເຮັດຢູ່ຈັ່ງຊີ້ກະ ງານຖາມວ່າໜັກບໍ່ ກະໜັກນະພີ່ນ້ອງ ຖາມວ່າໜັກກະແມ່ນເນາະ ວ່າບໍ່ໜັກກະແມ່ນ ເພາະວ່າເຮົາເຮັດງານໜັກ ເຮົາກໍເລີຍແບບຮູ້ສຶກວ່າເຮົາເຮັດໄດ້ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າບາງຄົນທີ່ເພິ່ນແບບວ່າເຮັດງານບໍ່ໜັກ ເພິ່ນກະບໍ່ທົນ ເພິ່ນກະບໍ່ຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າຮ້ານເພິ່ນນະ ຮ້ານເຖົ້າແກ່ຄົນນີ້ເພິ່ນກະຊິປ່ຽນລູກນ້ອງຕະຫຼອດ ເພາະວ່າງານໜັກໃນລະດັບໜຶ່ງ ຄົນເຂົາກໍຊິບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ເຮົາ ສຳລັບເຮົາ ເຮົາມາກຸງເທບໃໝ່ໆ ເຮົາກະບໍ່ ຕ້ອງຫາປະສົບການໄປກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍເລີຍເຮັດໄປກ່ອນ ເຮົາກໍອີກຢ່າງກໍເຮັດງານໜັກຢູ່ແລ້ວ ເຮົາກໍເລີຍບໍ່ກ່ຽງຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ວ່າງານສ່ຳນີ້ວ່າຊິໜັກຊິເບົາຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍເຮັດໄປ. ເຮົາຢູ່ໄດ້ປະມານ 2-3 ເດືອນພີ່ນ້ອງ ເຮົາເຮັດເປັນເບິດເລີຍເດ້ ບັດນີ້ເຮັດເປັນເບິດທຸກຢ່າງແລ້ວ 2-3 ເດືອນເພິ່ນຂຶ້ນເງິນເດືອນໃຫ້ເປັນ 7000 ທີນີ້ ຈາກທີ່ແລກໆເນາະ ເງິນເດືອນ 6000 ລືມເວົ້າເງິນເດືອນເດີພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຄືເຮົາເຮັດໄປແລກໆ ເຮົາເຂົ້າໄປແລກໆ ເພິ່ນໃຫ້ເງິນເດືອນ 6000 ເນາະພີ່ນ້ອງ ເງິນເດືອນ 6000 ແລ້ວກະຄືເງິນເດືອນແລກທີ່ອອກມານີ້ພີ່ນ້ອງ ເງິນ 6000 ກໍໃຫ້ພໍ່ໄປ 5000 ເຮົາເກັບໄວ້ໃຊ້ແຄ່ພັນດຽວພີ່ນ້ອງ ເກັບໄວ້ໃຊ້ເອງອະແຄ່ພັນດຽວ ຄິດເບິ່ງເງິນພັນດຽວ ເຮົາຕ້ອງໃຊ້ໃຫ້ກຸ້ມໃນເດືອນໜຶ່ງອະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືປະຢັດແຮງ.
ประหยัดสุดๆนะพี่น้อง ตอนนั้นเนาะ ข้าวเหนียวห่อละ 5 บาท 5 บาทก็อิ่มเด้พี่น้องแต่กี้ ค่าครองชีพก็สิถูกแหน่จักหน่อย ถึงเงินเดือนถูกก็จริงเนาะ เฮาก็สิกินข้าวเหนียว 5 บาท หมูไม้หนึ่ง ก็สิกินอยู่จั่งซี้ ก็คือประหยัดหั้นนะพี่น้อง ก็พยายามเก็บออมเลยอะ ยามเช้าหรือยามเที่ยงก็กินขนมกับนมจั่งซี้พี่น้อง บางมื้อก็แล้วไปเนาะ ก็บ่ได้กินอิหยังหลาย เพราะว่าเฮาก็ประหยัดนำแหน่หั้นนะพี่น้อง อีกอย่างก็เป็นเด็กน้อยก็บ่ได้กินอิหยังหลายเนาะ เสื้อผ้านี่ก็บ่เคยซื้อเลยเด้พี่น้อง ก็บ่เคยซื้อเลย มีแต่โตเดียวมา 2-3 เดือนแรกนี่ก็บ่เคยซื้อเสื้อผ้าเลยพี่น้อง เพราะว่าเฮาประหยัดเงินเนาะ เฮาเก็บเงินเนาะพี่น้อง เพื่อสิได้เงินให้พ่อ ซ่อยพ่อสร้างบ้านเนาะ เงิน 1,000 เดียวต้องใช้ให้คุ้ม ว่าคิดเบิ่งพี่น้อง ก็ต้องประหยัดสุดๆนะ บางทีถ้าเดือนใดบ่พอใช้อีหลีเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเบิกเถ้าแก่แค่ 500 บาทเนาะ เฮาบ่เบิกหลายเด้ เพราะถ้าเฮาเบิกหลายนี่ เฮาก็สิแบบเงินเดือนออกมาก็สิได้น้อยเนาะพี่น้อง ก็เลยพยายามเบิกแค่นิดเดียว แค่ 500 แต่ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เบิกเนาะ คันบ่จำเป็นอีหลี เดือนใดที่บ่จำเป็นอีหลีก็คือสิบ่ได้เบิกเลยเนาะพี่น้อง ก็สิประหยัดใช้เอา เสื้อผ้าก็สิบ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ บางทีก็ใส่ของเอื้อยไปก่อน เพราะเอื้อยเพิ่นมาก่อนเนาะพี่น้อง เอื้อยก็ประหยัดคือกัน เอื้อยก็ซ่อยพ่อ พอเฮาอยู่ได้ 2-3 เดือน เพิ่นขึ้นเงินเดือนให้เด้ เพิ่นขึ้นเงินเดือนให้เฮาได้ 7,000 ทีนี้ ตอนนั้น 7,000 เฮาก็สิให้พ่อ 5,000 คือเก่าเด้แต่ละเดือน เฮาก็สิเก็บไว้ใช้ 2,000 แล้ว ทีนี้เฮาก็เลยได้ 2,000 แล้ว เฮาก็เริ่มซื้อเสื้อผ้าโตสองโตจั่งซี้พอได้ใส่นะพี่น้อง ซื้อสิ่งที่อยากได้อีหลีหั้นนะ ซื้อโตที่เฮาอยากได้อีหลีนะพี่น้อง ซื้อของใช้ที่จำเป็นกับเสื้อผ้าที่เฮาอยากได้อีหลีนะ เฮาก็บ่ค่อยซื้อฟุ่มเฟือยเนาะ ก็ยังประหยัดอยู่ตอนนั้น ซ่อยพ่อหาเงินคือกัน เพื่อที่ไปสร้างบ้าน พ่อเพิ่นก็เฮ็ดงานทุกข์เด้แต่กี้พี่น้อง ทุกข์ ทุกข์ เฮ็ดงานหนักแฮงแต่กี้ เพิ่นก็เฮ็ดงานเข็นหมากม่วงเนาะพี่น้อง ตลาดนัดเนาะ ขายหมากม่วง เข็นรถเข็นยาวๆอะนะ ลาวเฮ็ดงานหนักแฮง เพิ่นลงงานตั้งแต่บางมื้อก็ 6 โมงเช้าหรือ 7 โมงเนาะพี่น้อง เลิกก็สิประมาณแบบ 2-3 ทุ่มเลยเด้พี่น้อง บางมื้อนะ เฮาเห็นอีพ่อเฮ็ดงานหนัก เฮาก็รู้โตน รู้โตน รู้โตนพ่อแฮงเลยพี่น้องตอนนั้นน่ะ เฮาก็เลยพยายามเก็บเงินพี่น้อง จนแบบว่าสร้างบ้านได้เนาะตอนนั้น เก็บเงินฝากเงินเมือแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนาะ อีแม่เพิ่นก็อยู่บ้านเพิ่นก็สร้างบ้าน เพราะว่าอีพ่อฝากเงินเมือเนาะพี่น้อง ก็ให้เพิ่นสร้างบ้าน จนได้บ้านหลังแรกเลยพี่น้อง บ้านหลังหนึ่ง คือเงินหานำกันนั่นแหละ ซ่อยพ่อเพิ่นสร้างบ้านนั่นแหละพี่น้อง ได้บ้านหลังหนึ่งก็เฮ็ดบ้านแล้วแล้วทีนี้ ก็เลยดีขึ้นมาหน่อยๆนึง เพราะว่าเฮาก็แบบมีภาระอีหยังที่แบบว่าต้องแบบอดอยากขนาดนั้นนะพี่น้อง แต่กี้เฮามีภาระหลาย เฮาก็อดอยากเด้พี่น้อง ใช้คำว่าอดอยากเลยอะ ก็คือประหยัดกินประหยัดใช้แบบว่าสุดๆเลยอะพี่น้อง เวลาเลิกงานมาตอน 5 โมงแลงแม่นบ่ เฮาก็ไปหารับจ็อบเด้พี่น้อง ก็คือไปเด็ดผักเนาะ ตามตลาดนัดเนาะพี่น้อง ไปรับจ้างเด็ดผักเด็ดพริกจั่งซี้ ไปรับจ้างเด็ดหมากพริก เด็ดผักจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็สิได้เงินมื้อละ 40-50 บาท อันนี้ก็คือเงินแบบเงินพิเศษ เงินที่เฮาไปหารับจ็อบเนาะพี่น้อง ก็สิได้แค่ 40-50 บาท บางมื้อก็สิได้ 60 บาทเนาะพี่น้อง เฮาก็ ພໍໄດ້ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳກິນຫັ້ນນະ. ຄືເຮັດແຕ່ງານ ເລີກງານກັບຫ້ອງ ເລີກງານກັບຫ້ອງ ບາງທີກໍເລີກງານແລ້ວກໍໄປຫາຮັບຈອບເດັດພິກເດັດຜັກໃນຕະຫຼາດສົດແຕ່ລະມື້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄືບໍ່ເຄີຍໄປຫຼິ້ນໄປທ່ຽວທາງໃດເລີຍ ຊີວິດກໍຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນອີ່ຫຍັງເລີຍທີ່ແບບເປັນຜັບເປັນບາ ແສງສີສຽງ ກໍຄືບໍ່ເຄີຍເຫັນເລີຍນະພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ເຄີຍຮູ້ເລີຍວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ໂລກພາຍນອກເປັນຈັ່ງໃດ ກໍຄືບໍ່ເຄີຍໄປເລີຍ ກໍເຮັດແຕ່ງານເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຄິດວ່າຖ້າເຮົາໄປເຮັດໝ່ອງອື່ນ ເຮົາອາດຈະມີປະສົບການເພີ່ມຄວາມຮູ້ທາງພາສາ ຫຼືອີ່ຫຍັງຊີ້ເນາະ. ບາດນີ້ເຮົາອອກຈາກເພິ່ນ ເຮົາຢາກມີປະສົບການເພີ່ມເນາະ.